อ่าสวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ก็อยู่กับน้องชูใจลำเพลิน Official นะคะ เออ เอาเอา
นั่นเองไม่บ่ค่ะ
เฮ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เอา อันนี้แคนยูโร
เอามาไป เขียนร่วมสูงสุด
จะ
เร็วหมอลำก็เป็นโรค
ลำอะไร จะลำอะไรจ๊ะ
ลำก่อนทรงเขาลำสันละกะลำเตยละกะเตย
ช่วงตะเขาแม่หลายหลายแม่คืนอื่นแล้ว เอาเร็วๆเป่าเป่าได้แม่เป่ากวนได้ตัน
ลำก่อนไว้เนี่ย
เป่าเถอะเอาลูก
ไม่ใช่ว่าถือว่าอะไรไอโอที่ว่าไงโอ
โอ้
ฮะ
เออแต่อาสนะไม่ได้ใส่
ฮะ
อาสนะมันใส่
อาสนะเอามาปูนอนแล้วหนาวเนาะ
เออ
<laughs> อย่าตีนกันแล้วนึง
หมอลำหาเรื่องต่อก่อนนี่ หมอลำหาเรื่องต่อก่อนนี่อย่าตีกันดิ
โอ้ย ขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ
ฮะ แม่นได้สองสอบแล้ว ไปได้สองสอบเหรอหมอลำขอเขา จะได้คือพอมาแล้วพอเขาติพะนะ
เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
ไหวพระ มารับกำลังไหวพระ
พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ
กำลังไหว
จังว่าคุณเหนื่อยคุณคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมากัง มาเหลื่อมมาเทือมไว้
ขวดส้มสีความ คือขวดส้มมันคือบ่เอาไป
โอ ละนอ นนนวลเอ๋ย เอา เจ้าบัดนี้
โสโมตี
หางเคียงมา
โอเลย
หางเคียงเตรียมฟอนไป
เขาไหวพระโอ้แม่เขาไหวนั่นแหละ มาเร็ว
ตรงไหน มือนี้เป็นวันเก่ามหาชัยกะตะเลอโอกาสดีอย่างนี้ได้มาขึ้นสู่สนาม พร้อมทั้งพี่และน้องของชายชายหญิง ความเป็นจริงว่าอย่าฟังบทก่อนมาแสดงวันนี้ขอพนมมือว่าคุณคุณ เฮียนน้ำพอพอน้ำผู้โบราณสั่งต่อไว้มาแต่แต่ปฐมบัดนี้ฉันสิก้มขอกราบคารวะนบถึงคุณครูบาผู้สั่งสอนความรู้นบถึงคุณของ ท่านอาจารย์ประสิทธิ์จาฉันขอนบน้อมไหว้คุณท่านผู้เจริญ
เงยขึ้นมาเลย
วันนี้ได้ขึ้นห้านเดินผ่านในสนาม ในการขับการเริ่มเสพงานประชันฟอนดิฉันขอวอนไหว้คุณพรหมยมราช กับทั้งพุทธนาคน้ำนางน้อยเมขลา คุณบิดามารดาพร้อมคุณอาจารย์ที่เพิ่งฉันมาลำมือนี้เสียงแก่ลำลงเสียงให้ดีใส่ได้อย่ามีลาหลงหู
โอ้เดี๋ยวติม
ลูกหาคุณอุปคุตผู้ริแห่งแรงกาขอจงมามีเพียงเวลาลำฟ้อนแอนแดนชมพูโลกนี้
เอิ้นหมู่เอิ้นพวกกันเด้ อ
ฉันขอลองใส่กำลัง อีกกับคุณแกงให้คุณทานสารีบุตรโมคลาอานนท์อรหันต์ทั้งห้าผู้นิพพานไปแล้ว
เออ
ไปละแต่หึงหึงทางก่อนฉันมาไล่
ดีขาหางเคียงเด้อ
หยังเนาะเว้ยเนาะ
วอนคุณ นับถือ คุณท่านที่
เอ
ดีงามแทนสอนไว้
อ ขันศีลมาแล้วบอกตายเลยนะ
ก็นั้นคุณนา
โอ้ยเมีย
เอาทางสันอาจารย์
อันนี้แหละทางสั่น
เอาทางสันจิ้มเอาไม่สนะเอาต่ออีก
นี่ทางเนี้ย ทางสั่นไม่ต้องบอก
เออเอาไม่สนะเออ
โอ้ได้ได้ทิปแล้วเด้อค่ะ
ลงลงลง
แม่เอิ้นหมู่เอิ้นพวกเขาเด้อ
<laughs> มัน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  <laughs> คือสินแล้วพี่น้อง
อย่างตายว่าเอาเอาเอาคือว่าละจี
โอ้ เอา
โอ้เนาะ
ให้กับหมอแค่ละเงือ
เอาเข้าไปสนามเฮา
ไปละ
เดี๋ยวมันก็สุกเดี๋ยวมันก็สุกบ่ไม่
บ่มไว้เอา
เอาไหมโอ้แม่ลงไหมลงไหมลง
แค่สวดเลยเอา
มาล่ำได้เขาสองถุงแล้วมัน
เอาเด้อ หนึ่ง
ได้สองถุง
ละแม่นว่าเด้อชายฟังเด้อเกี่ยวลำเกี่ยวเกี่ยวไม่พอปะไทยเรานอสอนผู้ใดเกี่ยวไก่ไก่เนื้อละไม่ละมุนผิวสกะสิวมาเห็นสกะเส้นลงหน่อยเป็นสวีสอยลมลงเลงลงเลงเป็นเด้อพี่เป็นสะเพงนี้สองเมื่อบาทละถึงหวยตัวต้มตัวกวยอูนอนเปนอนเสมาตำมัวแข็งแค่ ตัวปันบ้านกลางบ้านดอกลมมาพัดผิว ไปงานหลายเด้พอประเทศไทยไทยพระอินทร์ลงมาอานิจจาคนงามอารามสีสวยโกว่าที่โทโทว่าบ่เบิ่งแสงดาราผู้ปานสองไทยศาสนาของผู้โทยิ้มหน่อยหน่อยคอยน้อง
ว่าได้มวน
ยิ้มหยอกสู้ทำท่าเพิ่นเพิ่น
เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง
ยิ้มนิดเถิดพ่อยอชู ยิ้ม
ใจเรา
ไม่ไม่ลำบุญตาพ่อมาเสน่ห์หอมดอกทะเลเตเสน่ห์วัยรุ่นหอมดอกทะเลเตเสน่ห์วัยรุ่นชอบใช้ยิ้มฝันถึงกับพี่มาผู้ดีพวดแท้และแล้วแม่สะอ่อนหอมดอกซ้อนถึงมาลิวันตัวฉันจิตสันลำพึง
พ่อแล้วก็ได้เปลี่ยนผ้าสามตัว
เออเนาะ
รูปร่างมาดแมนตาถึงทำให้ฉันคำนึงถึง ใบหน้าของคุณสวยผมเป็นมวยอโศกหล่อดี
ไม่ใช่หวังว่า
ชอบหลายดอกจำปี ชอบหลายดอกจำปีก็หอมสักทีก็ได้ คุณนางน้อยบ่หวังคอยได้ห่วงบุพกาแท้ร่วมเพ ใจสาตาพ่อดอกฟ้าแค่จะเด็ดมาดม ตัวฉันหมายมั่นจะได้ชม ตัวฉันหมายมั่นจะได้ชมอยากจะเด็ดมาดมเพื่อเอื้อมโอ้รอแท้รอจริงแน่นอน
หมอลำก็เป็นโรค
มีกลุ่มไม้กับวงเวียนมีกลุ่มไม้กับวงเวียนหาใส่ก็เหมือนเจ้า อุดรพี่น้องค่ายกะบอหาใส่กะบอพ่อคือไอ้ผู้ดีผู้ดีละคือไอ้ผู้ดี สีงามฟังแคนสิไว้
เป็นสองคน
พอนั้น อ้าวเต้ยบัดที่นี่
เอาเตยแล้วมันเตยเตยเตย
แข็งเจียมแม่
เฮ้ยตายที่มันเนี่ย
ปั่นซุปใส่กันมากเลย
เอาจ้าแล้วจ้าแล้ว
อันรับยาวได้ป่ะเนี่ย
หาคู่ไป
พอไปนี่ เอาตรงไหมตรงไหม
อ๋อนี่เครื่องเข้ามาดูกระโหลกเนี่ยเนี่ย
แสงทองสาดส่องอำไพทั่วฟ้าเมืองไทยปราบปลื้มยินดี
นี่ข้ามมาดู
สรรเสริญพระบารม
เออหายใจก็เป็นโรคี
สรรเสริญพระบารมีน้อมสดุดีถวาย มวลหมู่พระสงฆ์นิกรน้อมถวายพระพรแด่องค์ราชันขอพระองค์ทรงผ่อนเถินทวันเป็นจอมราชันของไทยทั้งพ้อง
ค่ะหลวงพ่อ นิมนต์ค่ะนิมนต์ นิมนต์ใส่ซอกไปด้วยหลานด้วยค่ะ
ร่มเย็นเป็นสุขเรืองรอง
เดี๋ยวสิแยกให้ดอกนะคะ
ร่มเย็นเป็นสุขเรืองรองทั่วแผ่นดินทองแผ่นดินไทย
อย่าเศร้าดิล่ะ
อภิรักษ์จิตตสมัยชนชาวไทยกราบไหว้วันทา
แม่มา แม่พาจ้างหนัง
อัญเชิญทวยเทพเทวา
นาหันคือนั่นมากแท้ เต้นดูเหรอ
อัญเชิญทวยเทพเทวาทั่วแดนฟ้าถวายพระพรประนมกรถวายน้อมจอมราชันด้วยเหนือกระหม่อมกราบวันทาสดุดีนอบน้อม
แม่เจ้าภาพตายแล้ว เออเออเออ
นอบน้อมไอ้นอบน้อมนอบน้อมถวายไทยทรงพระพรพระสกนิกรชาวไทยทั่วลาถวายวันทาด้วยใจน้อมถวายวันทาด้วยใจน้อม
สาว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 
เข้ามังเตล่าได้วันนี้
วงยาว
สาวเนี่ยอีหามันนี่
นั่นนั่น
โอ้ย
สมควรแล้วนะถึงเวลาต้องจากจรสมควรแล้วนะถึงเวลาต้องจากจรเกียบปักษาลาพรต้อง
สาวว่า ลำล่า ลำล่า
วอนไว้อาลัยเสียง ดังๆช่วยเพิ่มพลัง คุณพาวาสนามีลูกหลานนี้จะหวนคืนมา
ห่างกันเท่าได้สองถุงแล้ว
คุณพาวาสนามีลูกหลานนี้
โอ้ยน้องกองกระเดย
หมอลำกันลงก่อน
อยู่อำเภอบ้านดุงคุณป้าคุณลุงแวะเยี่ยมด้วยนะ
ไปอยู่ยังไกลแต่ละ
ร้านปู่สิโทนาคาร้านปู่สิโทนาคา
เขาจะมาน้ำจางนั่นเลย แห้งๆแน่
สนุกที่เกาะปรากฏเมืองพีจันนั้น
ยังก็ปากแหลมๆหนาขาวๆอันวีผมสมัยตะกี้ไหม
เอาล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 าพี
นู้นหนู รู้กัน
เอาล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 าพีขอให้โชคดีเถิดนะแฟนจ้าเสียงจากสาวน้อยขอลาเสียงจากสาวน้อยขอลาโชคดีเถิดนะเชิญคนไทยถ้าหากสนใจละพวกเรา พัดไปละพันใจกันแล้วพัดไปละพันใจกันแล้วเมื่อแจวมาไกลก็ฟังดอกสมังมันมาไกลกันฟังบ่ไหล
ตั้งใจว่าคะ ว่าตายกับมึงเลยสาวสาวตลอดนะวะคะ
แม่พี่น้องฟังเดลานานา
เขาไม่ติ้มเลยพอจะพาเอาติ้มมาแจก
ไปแล้วฉันขอลาไปแล้ว
พอจะพาเอาติ้มมาแจกแล้ว
โอ๊ย
จ้างบ่
บ้าไปแล้วไปแล้ว
จะจ้างว่าจะได้เลย
หางเคียง
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่า
ไม่หาเคียงแล้วอยู่เป็นใดสัมผัสเป็นใดเนาะ
แล้ว
ขอบคุณความเหมือนความซื่นจาก
ผู้ลำน่ะ
เอาละลูก
พี่ตันอรรถพลนะคะ
เอาละลูก
เอ้า
ฟังฟังผู้ลำน่ะลำก่อน
องค์ลงแล้ว
แต่ว่าหางเคียงนี่ฟ้อนลำพีฟ้าแม่
จ้า
บันไดยังครับดมยา
เอามาพยาภาพมาแจกติ๊บบ่ค่ะ
เอา คนไม่ได้
ลำลำมีฝ่า
เจ้าภาพแจกทิปประเทศเธอ
แจกติ๊บหมอลำบ่ค่ะ
เอา
ฮะ
ผู้หนึ่งว่าก็ได้หน้าที่เดียว
เอา
แต่ในนี้เดียว
แม่หัวแต่นาทีเดียวโอ้ยหัวตะตื่นติบัน
ยังอีก
ไม่ก็สิได้อีก
มาลำมาลำ
เอาไปตักเขาแล้ว
ไปว่า
มาลำมาลำอยากได้คลิปมาลำ
มามาจะได้คลิปมา
นี่อันนี้บอ
อยากคลิปมาลำ
ลำของเอาไปที่นี่
ขันอยากได้คลิปมาลำเร็ว
โอ้ยเอาใบสีม่วงเด้อ
มาว่าเอาไป
ไม่กวดแม่แล้วมีบ่
หางเคียงนี่ต้องเอาใบสีม่วง
ๆฮะ
ยางตายอ่อง
มาลำมาลำใส่ลงกล้องใส่ลงกล้องใส่ลงกล้อง
วัดนี่แหละวัด
เอาดันให้มันหอดแปดเก่านาที
ที่ พี่ลองถือที่บอ เดี๋ยวเนี่ยค่ะแม่
วันนี้หมอลำผู้ชายบ่วะ
เอาลงคลิป
แต่ละทิศ
ลงคลิป
ฮะ
ด่วน
โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวได้ค่ะเป็นเพิ่นขึ้นไปเปิดงานแล้วค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย